3 วิธีชวนเพื่อนใช้ซินแสครับ 1. คุณสามารถแชร์ซินแสโดยกดที่ปุ่มเมนูแชร์ครับแล้วจากนั้นเนี่ยวิธีแรกเลยก็คือจะมีปุ่มกดเลือกเพื่อนผ่านไลน์ครับคุณสามารถที่จะเลือกเพื่อนที่คุณสนิทคุยกันเป็นประจำผ่านไลน์อยู่แล้วนะครับให้เพื่อนเนี่ยมาใช้ซินแสได้ฟรีครับ 2. ใช้ QR code ครับคุณจะเห็นมี QR code อยู่นะครับคุณสามารถที่จะเซฟรูปนี้นะครับไปแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือคนที่คุณเจอนะครับโดยการสแกนก็ได้เช่นเดียวกันครับหรือบางคนนะครับมีสื่อโซเชียลเป็นของตัวเองนะครับก็สามารถใช้ QR นี้นะครับไปแชร์ให้กับลูกค้าหรือว่าคู่ค้าหรือเพื่อนที่อยู่ในโซเชียลได้ครับ3นะครับก็คือใช้ลิงก์ครับคุณสามารถกดดูลิงก์นะครับว่าเพื่อนจะเห็นอะไรบ้างนะครับแล้วคุณก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้ส่งไปให้เพื่อนได้ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นวิธีในการแชร์ซินแส 3 วิธีง่ายๆครับและที่สำคัญนะครับเมื่อคุณแชร์สำเร็จแล้วนะครับคุณจะได้วันเพิ่มและได้คะแนนด้วยครับลองแชร์ให้เพื่อนลองชวนเพื่อนมาใช้ซินแสกันครับ